ชมฮะ ขณะเดียวกัน เราก็เลยแจกแอร์คลายความร้อนก็แล้วกัน
ค่ะ
เครื่องปรับอากาศ LG เขาฝากมาบอกเรื่องการจัดโปรโมชั่นปังหลายชั้นเย็นฉ่ำหลายต่อมันยังไง
คือถ้าซื้อเครื่องปรับอากาศภายในบ้าน LG Dual Cool Master รุ่น IHQ ทุกขนาด ซึ่งการันตีด้วยฉลากประหยัดไฟเบอร์ 5 ระดับ 3 ดาว ตั้งแต่วันนี้ถึง 15 พฤษภาคม ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำหรือตัวแทนจำหน่ายของ LG ทั่วประเทศ รับสิทธิพิเศษ 3 ต่อค่ะ 1. รับเงินค่าไฟคืนตลอด 3 เดือน สูงสุด 2,274 บาท 2. บริการล้างแอร์แบบพรีเมียมฟรี 1 ครั้ง และ 3 ผ่อน 0% สูงสุด 10 เดือนค่ะ
ครับ
ลงทะเบียนรับสิทธิ์กันได้ตั้งแต่วันนี้ถึง 31 พฤษภาคมนี้นะคะ ดูรายละเอียดเพิ่มเติมทางเว็บไซต์ lg.com หรือว่าสแกน QR code ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอตอนนี้ก็ได้นะคะ
นี่และสำหรับแฟนรายการผู้ชมเรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์มีสักเครื่องไหม
มอบไปเลยค่ะ เครื่องปรับอากาศ LG รุ่น Dual Cool Master ซึ่งสามารถกำจัดเชื้อแบคทีเรียที่เป็นอันตรายในอากาศได้กว่า 99.9% ด้วยเทคโนโลยี Plus Master Ionizer และเชื่อมต่อ Wi-Fi ผ่านแอปพลิเคชัน LG ThinQ เพื่อควบคุมสั่งงานได้จากทุกที่ทุกเวลา
ก่อนถึงบ้านคุมซะก่อนเลย
ใช่ค่ะ
จะได้เย็นรอ
มอบไปเลย 1 เครื่องนะคะ ขนาด 9,200 BTU มูลค่า 25,990 บาทค่ะ
25990
1 เครื่อง
ท่านเดียวแสดงความเห็นตามปกติเลยและให้วงเล็บว่าร้อนวุ้ย วุ้ยรู้ใช่ไหม วอแหวนสระอุไม่โทยอยักษ์
ค่ะ
ให้วงเล็บแบบนี้เป็นเงื่อนไขแต่เอาข้อความไปโดนใจไม่จำเป็นต้องเกี่ยวกับอากาศเรื่องอะไรก็ได้และเราว่ากันต่อไปท่านผู้ชมครับ